สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสานช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดัง หวยเด็ดหวยดัง หวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวเด็ดมาเล่าสู่ กันฟัง หัวข้อข่าวลุงวัย หกสิบสี่ ทำใจไม่ได้ ปิดบ้านนอนอยู่กับศพแม่นานเกือบเดือน ลุงวัย หกสิบสี่ อดีตเจ้าพนักงานที่ดินแพร่ รับไม่ได้ที่แม่จากไป ปิดบ้านไม่ให้ใครเข้ากินอยู่หลับนอนกับศพแม่นานเกือบเดือน จนเพื่อนบ้านสงสัยเพราะปกติแม่ลูกจะคุยกันเสียงดังทุกวัน เจ้าตัวยอมรับกลัวคนมาพรากแม่ วันนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์สายตรวจตำบลนาจักรสภ.เมืองแพร่ รับแจ้งขอให้ไปตรวจบ้านหลังหนึ่งที่หมู่เจ็ดตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่ เนื่องจากว่า มีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้าน จึงรายงานให้พันตำรวจเอกนรินทร์วันมณีผู้กำกับสภ.เมืองแพร่และพันตำรวจโท ภาคสกรเจนใจรองผู้กำกับพร้อมชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านจัดสรรชั้นเดียวปลูกติดกันภายด้านภายในบ้านมีของเก่ากองอยู่ระกิระกะ พบนายสุภชัยสุทธิวัฒน์อายุ หกสิบสี่ ปีเจ้าของบ้าน อดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดแพร่ยืนขวางอยู่ไม่ยอมเปิดประตูบ้านให้ใครเข้าไปเด็ดขาด อ้างว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัว แม่ไม่อยู่ในบ้านแล้วน้องชายมารับไปอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยหลายเดือน แล้วไม่ได้อยู่บ้าน และไม่ยอมให้ใครเข้าบ้านทั้งนั้น ด้านพันตำรวจโท ภาคสกรเจนใจรองผู้กำกับสภ.เมืองแพร่ จึงได้เข้าเจรจาเกลี้ยกล่อมใช้เวลานานเกือบสามชั่วโมงนายสุภชัยจึงยอมให้เข้าบ้าน แต่อนุญาตให้เข้าได้เพียงคนเดียวเท่านั้นและพบนางบัวจีนคำแสนอายุ แปดสิบเก้า ปีมารดาของนายสุภชัย เสียชีวิตอยู่บนที่นอนภายในบ้าน สภาพมีกลิ่นเหม็นผิวหนังแห้งจนเหลือแต่กระดูก จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อม แพทย์โรงพยาบาลแพร่ และสมาคม อาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ สอบถามนางศรีรัตน์คำมูลอายุ ห้าสิบเก้า ปีคนดูแลเผยตนเห็นคุณยายครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม เมื่อปี สองห้าหกสาม หรือปีที่แล้ว ประมาณ หกโมงครึ่งซึ่งตอนนั้นนางศรีรัตน์อาการไม่ค่อยดีมือไม้อ่อนแล้วแต่พอมาวันที่ สิบหก นายสุภชัยได้โทรหา บอกว่าพี่เล็กจะมารับแม่ไปที่เชียงใหม่วันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ไม่ต้องมาแล้ว หลังจากนั้นตนก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านอีกเลย และนายสุภชัยก็ไม่ให้ใครเข้าบ้านจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาตนได้ฝากเสื้อผ้า พร้อมผ้าปูที่นอนไปให้ยายโดยยื่น ให้ผ่านรั้วไม่ได้เข้าไปนายสุภชัยก็เข้าออกจากบ้านปกติ ขณะที่นายสุภชัยกล่าวว่าปกติตนอยู่กับแม่ตลอดไม่เคยไปไหน ตั้งแต่มาอยู่จังหวัดแพร่ ยี่สิบ กว่าปีมานี้ดูแลแม่มาตลอดอยู่ด้วยกันตลอดสาเหตุที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเพราะกลัวจะเอาแม่ไปหลังจากแม่เสียแล้วก็อยู่กันแบบนั้น อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แม่ทุกวันแม่เป็นคนกินเจไม่กินเนื้อสัตว์ไม่มีโรคภัยเหมือนครูบาศรีวิชัยไม่มีกลิ่น ตนอยากอยู่กับแม่ส่วนพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดติดโควิดระบาดเลยไม่ได้กลับมา เมื่อก่อนก็มาบ่อยๆ จู่ๆท่านก็ไม่หายใจเสียใจบอกไม่ถูกอยู่ด้วยกันมานานดูแลท่านมาตลอด ยี่สิบห้า ปีอยู่ด้วยกันสองคนไม่อยากให้ใครพาแม่ไปไหนอยากอยู่กับแม่จนวาระสุดท้าย อยู่ให้นานที่สุดนายสุภชัยกล่าว ด้านพันตำรวจโท ภาสกรเจนใจรองผู้กำกับสภ.เมืองแพร่กล่าวว่าใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานกว่าสามชั่วโมงเจ้าของบ้านจึงยอมใจอ่อน ซึ่งเราก็พูดคุยกับเขา บอกเขาว่าถ้าแม่เสียแล้วให้แกอยู่อย่างนี้ไม่ได้แม่คงไม่สบายใจ ในฐานะลูกก็ต้องทำให้ถูกต้องตามหลักศาสนาเขาก็ยอมพาเข้าไปดูเข้าไปก็เจอศพยายนอนอยู่บนที่นอนเบื้องต้นเท่าที่ดูไม่มีอะไรผิดปกติแต่ก็ต้องรอทางพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียด ขณะที่เพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเล่าว่าปกติ ลูกชายกับจะพูดกับแม่เสียงดังโหวกเวกทุกวันและได้ยินเสียงแม่ ซึ่งนอนป่วยติดเตียงลุกไปไหนมาไหนไม่ได้พูดคุยตอบโต้เวลาคุยกันก็จะถึงได้ยินมาถึงบ้านแต่พักหลังๆไม่ได้ยินเสียงแม่เลยก็เลยสงสัยว่าเพราะอะไร อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งความรักนะครับที่ลูกมีต่อแม่นะครับแต่ เมื่อถึงเวลานะครับก็ ทุกอย่างเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับบ่าวป้อมก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับคุณลุงวัยหกสิบสี่ด้วยนะครับ หลายๆท่านนะครับคอหวยอาจจะมองว่าเลขเด็ดยังไงเนี่ยครับอันแรกนะครับเลขเด็ดนะครับจากคุณลุงครับอายุหกสิบสี่ปีนะครับ แล้วก็เลขเด็ดนะครับจากความเชื่อคือผู้เสียชีวิตนะครับคุณแม่นะครับอายุแปดสิบเก้าปีนะครับพี่น้องนะครับอ่า แต่เบื้องต้นก็เป็นข่าวนะครับให้พี่น้องได้รับชมรับทราบกันนะครับ สำหรับท่านนี้ครับท่านใดที่ชอบการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อมอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆในคลิปต่อไปขอบพระคุณนะครับแหล่งข่าวจากไทยรัฐนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ